สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าใน 2 สัปดาห์นี้ความรักของเพื่อนๆชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นก็ขอเปิด Romance Angel นะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวตุลกันก่อนว่า Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวตุลบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีอิทธิพลนะคะ กับคนอื่นๆ หรือคู่ของคุณหรือความรักนั่นแหละค่ะ คืออาจจะมีคนมาหลงคุณได้ง่าย มีคนเข้ามาใกล้ๆคุณแล้วได้รับพลังงานความรัก หรือ power ในตัวของคุณนั้น อาจจะรู้สึกอบอุ่น อาจจะอยากจะเข้ามาใกล้ชิดมานัวเนีย หรือคนรักของคุณช่วงนี้ อาจจะรู้สึกหลงไหลคุณ รู้สึกอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกพิเศษกับคุณแบบนั้นนะคะ มากๆกว่า เขาเรียกว่า มากกว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นไปได้เช่นกันนะ Past Life Relationship นะคะ อาจจะมีใครบางคนนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้ คนที่เคยเลิกลากันไป จบความสัมพันธ์กันไป คนในอดีต หรือคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนแล้วรู้สึกประทับใจอะไรก็แล้วแต่ ที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ อาจจะมีการหวนกลับมาเพราะ power ของคุณนั้นช่วงนี้ เพื่อนๆชาวตุลนะคะ ดึงดูดนั่นเองค่ะ ให้เขาคนนั้นนะคะ หวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเชื่อว่า ในช่วง2สัปดาห์นี้ ถ้ามีความรักเกิดขึ้นมาขอให้คุณได้รู้นะคะ เพื่อนๆชาวตุลนี่คือรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็รู้สึกว่าจะทำให้เพื่อนๆชาวตุลเนี่ยได้เปิดใจกับความรักครั้งนี้มากขึ้นด้วยตัวของคุณเองอาจจะยอมรับแล้วก็เปิดใจ แล้วก็ อาจจะ บอกกับตัวเองว่าลองอีกสักครั้งหนึ่งที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณจะรู้สึกปลอดภัยในรักครั้งนี้ค่ะ คือต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมา ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ อะไรที่บางทีมันไปต่อกันไม่ได้ เคยรู้จักกันมาแล้ว แต่ก็ดูเหมือนกับว่ามันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของความคิดเห็น ทัศนคติ อะไรต่างๆ หรือการเลี้ยงดูนะคะ ตั้งแต่การเลี้ยงดูอบรมเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีอะไรที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะบางทีในด้านศาสนานะคะแต่ในเมื่อหัวใจเนี่ย มันรู้สึกว่า มันรู้สึกว่า มันต้องการอะ ยังไงก็ไม่สามารถเอาคนนี้ออกจากหัวไม่ได้ สุดท้ายแล้ว อุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันดูเหมือนแตกต่าง หรือว่าดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นอุปสรรคและปัญหาความรักของเพื่อนชาวตุลเนี่ย สุดท้ายแล้วก็พ่ายแพ้นะคะ พ่ายแพ้ในเรื่องของหัวใจและความรู้สึก ที่เพื่อนๆชาวตุลต้องการเนาะ หรือว่าเพื่อนๆโอเค คือมันมีผลต่อความรู้สึกหรือมีอิทธิพลมากกว่าคนที่ ครั้งหนึ่งบอกกับเราว่ามันไปกันไม่ได้ เพราะอิทธิพลอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างกัน โดยเฉพาะในเรื่องของศาสนานะ หรือว่าทัศนคติ หรืออาจจะบอกว่าก่อนหน้านี้เราเข้ากันไม่ได้แบบนี้ค่ะ แต่หัวใจมันเรียกร้อง เพราะพลังงานของคุณนั้นมีอิทธิพลสำหรับเขามากจริงๆ แน่นอนค่ะ คุณจะได้เจอคนที่ เคยแยกออกจากกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ จะมีการหวนกลับมา ระหว่างคุณกับเขาอาจจะตอนนั้นแยกออกจากกันไปด้วยเหตุผลที่เราบอกนั่นแหละว่า มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนกับว่ายังไม่พร้อมในช่วงจังหวะนั้น เราต้องไปเติบโตกันก่อนไหม ไปพัฒนาตัวเองก่อนไหม กลับมาเจอกันครั้งนี้ รักครั้งนี้จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น ทัศนคติหรือมุมมองอะไรต่างๆ หรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังเรียนรู้กันอยู่ หรือว่าปรับตัวกันอยู่ในสิ่งที่แตกต่าง ความคิดเห็นในด้านเชื้อชาติศาสนา ในด้านภาษา คุณเขาอาจจะเรียกว่าเรียนรู้กันอยู่ พยายามที่จะเข้าใจกัน พยายามที่จะสื่อสารกันแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ เอาเป็นว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คนที่แยกจากกันไปแล้ว คนที่คุณเคยรู้จักพลังงานของคุณนั้น มีอิทธิพลต่อเขามากๆ ที่จะทำให้เขานั้นหวนกลับมา แล้วก็เหมือนกับเป็นการตัดสินใจนะคะ ว่าเลือกคุณแล้วตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็คุณถ้าคุณได้เปิดใจนั้น คุณจะรู้ว่ารักครั้งนี้ปลอดภัยแล้วสำหรับคุณจริงๆค่ะ คุณไม่ต้องกังวลแล้วก็ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปต่อได้หรือไม่ได้ แน่นอนว่าการกลับมาครั้งนี้ จะไปต่อกับคุณได้นะคะ ไปดูกันค่ะว่า อีก คนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเพื่อนๆชาวตุลที่จะได้เจอนั้นเขาเป็นใครกันนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Emotion ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นอัศวินนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็หวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยความพร้อมนะคะ ความพร้อม ความรัก แล้วก็ความมุ่งมั่นและความเต็มใจ ที่จะมาทำให้ความรักครั้งนี้มันชุ่มฉ่ำ แล้วก็สดชื่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชาวตุลเนี่ยเคยรู้จักกันมาก่อนเนาะ คุณอาจจะกำลังคบหาอยู่กับชาวธนูก็ได้นะคะ เป็นการกลับมาแบบมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงและก็แก้ไขสถานการณ์ในอดีตที่มันบางทีมันอาจจะไปต่อไม่ได้ ให้มันดีขึ้น ให้มันสมดุลมากขึ้น บาลานซ์กันมากขึ้นแบบนี้ค่ะ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แน่นอนคุณนะคะเคยแยกจากกันไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ Ace of Material นะคะ เพื่อนๆชาวตุลคะ ถ้าคุณเปิดใจให้กับความรักครั้งนี้นะ สิ่งที่คุณได้รับนั้นนะ มันคุ้มค่าเหลือเกินนะคะ มันมีแต่ได้รับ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 ในแบบที่จะมีแต่ความสุขความสดชื่น ความรักครั้งนี้เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบนะ การกลับมาของเขาคนนี้นะคะ ดีงามนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงาม คือต้องบอกว่าในช่วง 1-15 มิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนดวงความรักเปิดนะ แทบจะทุกราศีเลย จะมีแต่ความรักดีๆเกิดขึ้น คุณได้ไพ่ Ace of Emotions ความรู้สึกของคุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า จะรู้สึกเหมือนคลายความอึดอัด คลายความตึงเครียด รู้สึกเหมือนได้หายใจโล่ง เขาเรียกว่าโล่งปอดอะ มันเหมือนตัวของคุณเองก็อาจจะมีลุ้นอยู่ก็ได้ว่า เอ๊ะ เขาคนนั้นเขาจะกลับมาไหม หรือว่าเราทั้งสองคนที่มีอะไรที่แตกต่างกันในด้านต่างๆนะคะ เชื้อชาติศาสนา ภาษาเนี่ย เราจะไปกันได้ไหม เราจะคุยกันรู้เรื่องไหม เราจะปรับกันได้หรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้ว คุณก็จะได้รู้ว่า ความรักของคุณที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นความรักที่ดีมากๆ ทุกอย่างไม่ใช่อุปสรรคและปัญหาของคุณเลย ความรู้สึกของคุณกับเขานะคะ จะเป็นความรู้สึกแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรักใคร่สามัคคีกันนะคะ มีแต่สิ่งสวยงามเกิดขึ้น มี energy ของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันและก็มังกรค่ะ ที่คุณราศีตุลกำลังคบหาอยู่ Inspiration ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ รักครั้งนี้ของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะ มันเหมือนกับว่าคุณจะได้เจอคนที่เก่งด้วยในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของ คือมั่นคงค่ะ มั่นคงในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีไฟแรง เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจในการทำงาน ในการสร้างฐานะ ในการ เหมือนกับกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ คนคนนี้นะคะ อาจจะรับราชการ อาจจะทำงานอยู่ในแวดวงที่ อยู่ในองค์กรใหญ่ๆ แล้วมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีอนาคตไกลมากๆ เอาเป็นว่าคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่แบบ มีอนาคตที่สว่างไสว การเงินการทองมั่นคง หน้าที่การงานมั่นคง คุณสามารถที่จะไว้วางใจได้นะคะ ในชีวิตรักในครั้งนี้นะ เพื่อนๆชาวตุล ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะกับความรักของคุณค่ะ ได้ไพ่ The World ค่ะ เขาคนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน เป็นคนแดนไกล เป็นคนต่างชาติ เป็นคน ที่อยู่ไกลกันกับคุณคนละซีกโลก หรือคุณกับเขาเมื่อมีการ separation กันเนี่ย อาจจะต่างคนต่างไปใช้ชีวิต ไปหาประสบการณ์ ไปเรียนรู้ไปเติบโต บางคนไปอยู่ต่างประเทศ หรือตัวของคุณเองนั้นนะคะ ก็อาจจะเดินทางไปต่างประเทศ ไปพัฒนาตัวเอง ไปเรียนรู้ ไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ แต่เชื่อว่าใน2สัปดาห์นี้ คุณกับเขาจะมีการได้กลับเข้ามาในชีวิตของกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางการสื่อสารแบบออนไลน์ หรืออาจจะได้เจอกันแบบตัวเป็นๆก็ได้นะคะ เกิดขึ้นได้นะ และไพ่ Queen of Voice นะคะ คุณอาจจะกำลังคบกับชาวธาตุลมเหมือนกันกับคุณนั่นแหละค่ะ มิถุนตุลกุม คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ณตอนนี้เลย energy ของเขาเนี่ยเข้มแข็ง โอ้แล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆที่เคยได้พบได้เจอมาเนี่ย เขาไม่ได้หมายแล้ว เขาไม่ได้แคร์แล้ว เขาไม่ได้สนใจแล้ว อะไรบางอย่างที่เคยเป็นปัญหา แล้วก็อุปสรรคระหว่างคุณกับเขานะคะ เพื่อนๆชาวตุลตอนนี้นะ เขารู้แค่ว่าชีวิตของเขาในตอนนี้ เขาต้องการเพียงคุณเท่านั้น อะไรที่เป็นปัญหา อะไรที่เป็นอุปสรรคนั้น มันเขาเรียกว่ายังไงดีอะ มันไม่สามารถที่จะมาทำให้ความรักที่เขามีให้กับคุณ หรือคุณมีให้กับเขานั้น มันจบลงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็เลยจะมีการนะคะ past life relationship ก็คือ คนที่คุณเคยได้รู้จักกันมานี่แหละ จะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อุปสรรคอะไรก็ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือความรักค่ะ การที่ชีวิตของเขาไม่มีคุณนะคะ มันเหมือนกับชีวิตนี้มันช่างน่าเบื่อเหลือเกิน ต่อให้เขาเจอใคร สมมติว่าคุณกับเขาเป็นคนที่ต่างเชื้อชาติกันเป็นคนที่ต่าง เป็นคนเป็นชาวต่างชาติสมมติว่าคุณคบกับชาวต่างชาติเนี่ย ช่วงเวลาที่เขาไม่ได้คบคุณนะ เขาอาจจะลองไปคบคนอื่นดู ชาติเดียวกันดูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แต่ก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่อะค่ะ มันไม่ถูกใจ เหมือนอยู่กับในโลกของเขานั่นแหละ คบคนในชาติเดียวกันนั่นแหละ แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ energy เดียวกันกับเขานะ เขาไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า energy นี้นะสำหรับคนโสดนะ อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนโสด คุณจะได้เจอกับคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน แต่อาจจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ แค่รู้สึกปิ๊ง รู้สึกประทับใจ หรือเคยอาจจะเห็นแวบๆกันมาอะไรกันมา การกลับเข้ามาในครั้งนี้อาจจะเป็นอะไรที่คุณจะต้องเรียนรู้กันอีกครั้ง แล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆด้วยนะคะ จะได้หายโสดกันสักทีสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คนเคยรู้จักกันมาเองนี่แล้วนี่เอง Eight Inspiration นะคะ รักครั้งนี้นะคะ เชื่อว่าใน2สัปดาห์นี้ เขาคนนี้นะคะกำลังจะมุ่งหน้ามาหาคุณจริงๆนะคะ มันเหมือนมีจุดหมาย เหมือนมีเป้าหมายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะ สานสัมพันธ์กันอยู่ก็ได้ ในตอนนี้นะคะ เพราะบางคนเนี่ย เพราะว่าดูเหมือนการมุ่งหน้าเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยมีอิทธิพลหรือว่ามีพลังงานที่ cover เขากับเขามากๆ ก็แปลว่าบางคู่นะ ได้กลับมาแล้ว แล้วก็กำลังเขาเรียกว่ากำลัง เรียนรู้กันอยู่ประมาณนี้นะคะ แยกจากกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาแล้ว แล้วก็อาจจะมีแพลนที่จะเดินทางมาพบมาเจอกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนประเทศไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีการนัดหมายที่จะได้มุ่งหน้ามาเจอกันในช่วง2สัปดาห์นี้ค่ะ Seven of Voice ผ่านการสกรีน ผ่านการกรอง ผ่านการอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น สมมติว่ากับคนคนนี้คุณไม่ได้ไว้วางใจเขาเลย คุณรู้สึกว่าเขาจะมาหลอกคุณ คุณรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจกับคุณ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลังงานลบๆทั้งหมดเลยเนี่ย เชื่อว่าเขาคนนี้นะคะ ได้ลบล้างพลังงานลบๆนั้นออกไปจากสมองของคุณเรียบร้อยแล้ว คุณได้เห็นพลังงานดีๆ ได้เห็นพลังงานทางด้านบวกของเขาไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำให้คุณไว้วางใจ และไพ่ใบนี้ก็เลยออกมาบอกว่ารักครั้งนี้ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชาวตุลเปิดใจให้กับรักครั้งนี้ Energy ความรักของคุณจะเป็นยังไงคะ พลังงานแนวโน้ม เดี๋ยวเราดูกันอีก5ใบเนาะ สวยงามนะคะ Four of Materials Ace of Materials Chariot คุณอาจจะคบกับชาวกรกฎอยู่ก็ได้นะคะ Six of Wands ค่ะ แล้วก็จะเป็นThe Tower ไม่ใช่ไม่ดีนะ คือความหมายของไพ่ใบนี้ มันถ้ารวมกันตรงนี้ดีมากนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวตุลจะบอกว่าเขาคนนี้ของคุณนะคะ จะรักแล้วก็ดูแลคุณ ห่วงคุณ อะไรก็ได้ที่เป็นการดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับแต่สิ่งดีๆ เป็นที่พึงพอใจ จะเกิดขึ้นกับความรักของชาวตุล Ace of Material หมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้น การพัฒนาความสัมพันธ์นั้นมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ คือหนึ่งเหรียญอะหนึ่งเหรียญคือความสำเร็จ คือโอกาสดีๆ คือโชคดีที่คุณต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการหวนกลับมานะคะ กับคนที่เคยแยกจากกันไปแล้วกลับมานั่นหมายความว่าพลังงานของคุณนั้นยังดึงดูดเขาอยู่ เพราะฉะนั้นคือโอกาสดีๆมากๆ ถ้าคุณเปิดใจนะบางคนเนี่ยคือบอกว่า คู่ของคุณนะคะ หรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย อาจจะกำลังรอการอนุญาตจากคุณก็ได้ ถ้าคุณอนุญาตเขาแน่นอนค่ะ เขาจะมุ่งหน้ามาหาคุณอย่างเร่งด่วน เพราะว่านี่คือการรอคำว่าอนุญาต จะได้เจอกันหรือยัง หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ มันก็เหมือนกับว่าอาจจะคุณทั้งสองคนอาจจะใช้เวลาด้วยกันนะ ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์หรือแนวโน้ม เมื่อคุณรู้สึกว่ามันปลอดภัยสำหรับคุณแล้ว คุณอาจจะบอกว่าโอเค เราสามารถที่จะเจอกันได้ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า ขึ้นมาตรงกับ separation เลย คือ ระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านี้ที่มันแยกออกจากกันนะคะ อะไรบางอย่างที่มันพังทลายลงไปเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นสาเหตุที่มาจากการที่เราทั้งสองคนไม่พร้อม มีความกลัว มีความไม่ไว้วางใจ ยังไม่ได้เรียนรู้กัน แต่พอจากกันไปแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่าหัวใจนั้น และความรู้สึกนั้นยังต้องการซึ่งกันและกันอยู่ เพราะฉะนั้นการกลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามีอะไรรองรับอยู่ที่มันมีความมั่นคงรองรับอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าได้เคยรู้จักกันมาแล้ว อย่างน้อยๆก็โล่งใจที่เขาคนนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้า ประมาณนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าการที่คุณจะเปิดใจครั้งนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างรองรับอยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันมั่นคงปลอดภัย ไปดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle Moon Oracle อยากจะบอกอะไรกับความรักของเพื่อนๆชาวตุลใน 2 สัปดาห์นี้บ้าง คุณได้ไพ่ Nature นะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะ แล้วก็ Magical นะคะ Mystical แล้วก็ได้ไพ่ Choice ความสุข ความสนุก ความสุขนะต้องบอกความสุขราวกับปาฏิหาริย์คุณกับเขาอาจจะไม่คาดคิดหรอกนะคะว่า ระหว่างคุณกับเขาจะได้กลับมาดูแลซึ่งกันและกัน คุณกับเขาจะอยู่กันไปดูแลกันไป ราวกับ มันเป็นความมหัศจรรย์ที่คุณเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่า มันจะโชคดีขนาดนี้ เชื่อว่าในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวตุลนะคะ ความรักในช่วง2สัปดาห์นี้ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณ เป็นคนที่คุณเคลือบแคลงใจ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะใช่เขาไหมนะ เขาใช่คู่ของคุณไหม แต่สุดท้ายแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นนะคะ ก็ในเมื่อ separation การแยกจากกันออกไปแล้วก็มีการหวนกลับมา การกลับมาครั้งนี้ การเจอกันครั้งนี้ แต่มันจะมีแต่ความสุข มันจะรู้สึกอิ่มเอมใจ รู้สึกพึงพอใจ รู้สึกแฮปปี้ รู้สึกปิติยินดีมากมายเหลือเกินกับการได้เจอกันในครั้งนี้ มันจะแตกต่างจากความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ ที่คุณเคยรู้สึกมากับเขามาก่อนหน้านี้ค่ะ เพื่อนๆชาวตุล